จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้านี่ ยายเบิ่งฝนตกเด้อจ้านี่ ฝนตกบ้านยาย ถ้าฝนตกบ่จ้า เห็นบ่พี่น้อง นี่ ฝนตก ฝนตก
ปากเสีย
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ยายสิให้เบิ่งบรรยากาศฝนตก
ตกหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ตกหน่อยหนึ่ง
ไหลจวกจวกเลยพี่น้อง สวัสดีครับ อากาศฝนตก
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง เออ ตกมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย น้ำไหลลื่นๆ เลย บ้านยาย แน่ เซาจ่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มีแฮงซุ่มเย็นอยู่ นี่พี่น้อง ซุ่มเย็น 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 ถ้าตกมาแฮงกว่านี้ของเนาะพี่น้องเนาะ ตกงามอย่างงามๆ เลย บ่มีลม บ่มีหยังเลย ตกมาอย่างจุกๆ เลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศทาง โอ้ มีแฮงเด้ ฝนตกคราวเดียวน้ำไหลออกจากเฮือนยายไปพุ้นแล้ว กำลังไหลลื่นๆ ตกแค่จักนาทีบ่เซาจ่อยพี่น้อง เซาแล้ว เซาแล้ว จกนาที ตกในลาว 2 นาทีเนาะ คันตกกันนี่ หลายกว่านี้นะ อู้ เต็มกันนะ ท่วมแท้พี่น้อง เซาละ หลังจากเบิ่งฝนตกแล้ว มาเบิ่งตาทองกินข้าวพี่น้อง โอ้ย เสื้อเพิ่น
เสื้องามพี่น้อง
นี่ ห้อยเขา ห้อยซะไม้หยิบ ห้อยไม้หยิบ ห้อยหยิบ พี่น้อง เห็นบ่นี่ ตาทองกินข้าวกับไข่ กับก้อยหยัง
กับก้อย
ไข่มดแดง ไข่มดแดงด้วยจ้านี่ ตาทองกินคนเดียว ยายกินแล้ว แซ่บบ่ตาทอง เอิ้นแฟนคลับมากินนำแน่ ก้อย
มาเด้อพี่น้อง ข้าวกับไข่กับซอส
หายซอส
นี่เด้ซอส
เห็นบ่พี่น้อง ข้าวกับไข่ กินง่ายๆ เนาะจ้าเนาะ
ซอสฝาเขียว
หมูแดงก้อย เดี๋ยวเพิ่นก็กินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายหามามื้อนี้ นี่ แซ่บๆ เลย
พี่น้อง แซ่บครับผม เมื่อยายปอกไข่ให้ ยายถือแต่กล่องนะครับ
เดี๋ยว สวัสดีจ้า ยาย
มาพี่น้องมา
ยายกินอิ่มแล้ว ยายสิปอกให้ตาทองเนาะ <laughs> อุ้ย ต้มแบบใด ต้มจังซี่นะ เปิด
ต้ม 30 องศา
เออ กินแบบนี้จะมันแซ่บตาทองวะ ไข่ลวกหรือไข่ต้ม
มีโปรตีน เนาะพี่น้อง ต้มน้ำมันเป็นน้ำ
เอามาพี่เบิ่ง ใส่ซอสเลย อุ้ย เอ้า กินแบบนี้ดิ
เฮ็ดหยังบ่เป็นเลยจ้ะ
เออ เดี๋ยวบ่เป็นน้ำกินเอง เออ น้องสาวเอิ้นวังหนึ่ง ยายก็เลยไป ตาทองก็ปอกกินเอง <laughs> แซ่บบ่ตาทอง เปิด
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
ก้อยมดแดงถ้วยหนึ่งใส่จนหมด แซ่บๆ จานลงกับข้าว
บ่ได้จานลงกับข้าว ใส่ซอส
กินง่ายเนาะเฒ่าเนาะ กินกับซอส
ซุป
หันมาเบิ่งสุกดีอยู่
เขาว่ามีวิตามิน
เออ คือกินแบบนี้ ตาทอง มา มากินในตาทองเด้อ กินข้าวเป็นตาน่าแซ่บคัก กินข้าวเว็นเด้อจ้าเด้อ นี่ตาทองกินข้าวเว็น ยายกินอิ่มแล้ว
แกะซอสลงน้ำขุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ขนาดฝนตกยังเอาขึ้นมาอีกแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
ฮ้อนคักเลยพี่น้อง
ฮ้อนอีกแล้วเด้อพี่น้อง ฝนตกเช้าวังหนึ่งนี่ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
มา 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 พี่น้องมา กูไปได้ดักก๊อก
เออ มา มา แฟนคลับทุกผู้ทุกคน มากินแซ่บๆ กับตาทองเลย ตื่นที่ไหน
มาพี่น้องมา ไข่มดแดง
นี่น้ำตาทอง
เขาก็ต้องกินได้ ตักน้ำมาไหลออกอีกแล้วพี่น้อง
เอ้ย ยายฮ้อนแฮง ยายกะสิจบคลิป ตาทองกินข้าวเว็น กับถ่ายรีวิวเบิ่ง
สายฝน
ฝนตกไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยาย <laughs> ยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยาย สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า สู้
มาพี่น้อง
สู้เขาจะสิดี
เยี่ยม
สู้เยี่ยม <laughs> ยายก็ลงนะ ลงนะ ก็บอกพี่ดอนดี <laughs> บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไป กิน อุ้ย เป็นตาเสียบนะเขา
น้ำมัน
เสียบ กินแบบนี้แหละ กินข้าวแซ่บ
เลียมือเลยพี่น้อง
เออ <laughs> กินแบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่
ฮ้องสิงไข่กับไข่
ฮ้องสิงไข่ ตาทองสินึ่งไก่ให้หลานได้จ้านี่ ไก่ที่ตาทองซื้อมาไว้ แล้วก็นึ่งไก่ให้หลานกิน ข้าวแลงเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่หมักไว้หมด หมักใส่อิหยังแน่ๆ เท่านี่
ใส่รสดีพี่น้อง
ใส่รสดี ตาทองซื้อเอาตั้งแต่
ใส่พริกไทย
ตาทองซื้อเอาตั้งแต่โอ่งๆ มัน มีแต่ซี้นมาเลย ซื้อไก่ตลาดเด้อจ้าเด้อ นี่ ไปนึ่งไว้แล้วเอาไว้ให้หลานเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ฮ้องๆ ก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่
ไก่ลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาแซ่บๆ มา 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 มาพี่น้อง นี่มากินไก่
นี่ ได้จะพาเบิ่งนึ่งไก่ตาทอง
ฝีมือตาสิแซ่บบ่
เออ ตาทองกินข้าวกับไข่แล้วเนาะ
กินหลังจากตากินข้าวไข่แล้ว กับไข่มดแดง
มดแดง แล้วก็สิเฮ็ดให้ไว้ให้หลานกินแลง
ตัวนี้ก็ตั้งแลงเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากตากินข้าวเย็นแล้ว
กินข้าวเว็น กินข้าวเย็น โอ้
หรือก็ข้าวเย็นว่า
เว้าผิดเว้าถูก
ตอนเย็น
<laughs> เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัย อ้าว ไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็หาหมี่มากิน หาหมี่มาใส่น้ำทางใต้มัน เฮ้ย หอมแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ จี่บักพริก เฮ็ดบักพริกซีฟู้ดเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้อง